ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้ คนที่เกิดในวันพฤหัสวันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์นะคะเป็นพิเศษ การงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ การติดต่อเจรจาการงาน การเงิน หรือติดต่อเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตาม มีโอกาสประสบความสำเร็จ ช่วงนี้คุณจะมีวาทศิลป์ค่อนข้างดี หลายๆคนกำลังคิดอยากจะไปฝึกอบรมไปเรียนต่อนะคะ ไปหาอะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมนะคะ การงานนะคะ ใครทำงานประจำนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดวงการงานสำหรับคนทำงานอิสระ ช่วงนี้การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง ทำอะไรราบรื่นนะคะ ใครที่จะลงทุนทำธุรกิจนะคะ ลงทุนได้เลยหลายๆคนช่วงนี้นะคะ งานดีมากเลยนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะ ดวงการเงินช่วงนี้รายได้เยอะนะคะ แต่รายจ่ายก็เยอะนะคะ แต่มีรายได้เข้ามาตลอด จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ การเงินค่อนข้างดีมากๆนะคะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่กำลังคุยกันอยู่นะตอนนี้นะคะกำลังคุยกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นคู่ของคุณนะคะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้นะคะ ระวังเรื่องของคำพูดนะคะ หลายๆคนสนใจเรื่องการทำงานสนใจเรื่องการหาเงินเป็นพิเศษนะคะ บางทีไม่ค่อยจะหวานในเรื่องของความรัก ไม่ค่อยสนใจเรื่องของความรัก ระวังในคำพูดของตัวเองนะคะ ระวังเรื่องของคำพูดนะคะ อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับคนรักนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณ และเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเขียวและสีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ 861 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ